สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยฮอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหานมาอายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคลอ
สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้นำภาพน่ารักน่ารักจากมินิคอนเสิร์ต มาฝาก FC แฟนคลับ ได้ดูได้ชมความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง ตังทุกพื้นที่จริงๆ ขวัญใจมหาชนตัวจริง ของ FC แฟนคลับ ทั่วไทยทั่วโลก ฝากติดตามช่องมือใหม่ แขกคนกรุงมักม่วน รวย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 ทุกคน